Day to you
เป่าเป่า
เป่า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 
เป่า
มา
เป่า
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 อู้
เป่า
อู้
โอ้ยโอ้ยตบมือ
เอากิน
ใครเป่าวะ
ของใครทีเนี้ยของใคร
เอากินเลย
อายุไปไหนมันก็เอาของ
แบตไหมอะมั้ง
มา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 
ไหมอะมั้ง อ่ะเดี๋ยวให้เอาช้อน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 ให้ก่อน
อันนี้ อันนี้ปู่ให้ซื้อ
ฟองตุจ้าก่อน
ปู่ไอ้
นี่ปูให้จ้าก่อน
ปู่ให้ไปซื้อนม
จ้า
ปู่ไปซื้อนมเด้อ เออไปซื้อนม
ด่าเงิน
เย่ เอา วันไม่เอาแล้วเค้ก
โอ้ยไม่เอาเค้ก
ฉลาด
มาปู่ขอคืนมาขอคืน
ไม่เอา
เอ้ยโอ้ย
ไปเปล่า
ใส่เป๋าไว้อะฟองใส่เป๋าลูกเนี่ย
เอาให้แม่ไว้ให้แม่ไว้เดี๋ยวหาย
ใส่เป๋าใส่เป๋า
ไม่ได้ต
ไม่ให้หรอก
ใส่เป๋า
เอาให้แม่ไว้
จ้างก็ไม่ให้
เนี่ยใส่เป๋าหนูเนี่ย
เพื่อได้เงินอ่ะ
นี่ฟองย่างใส่นี่นะ
เอาให้แม่ไว้ เดี๋ยวหาย
ำนี่ไม่ย่างไว้ให้ซุปเลย
ย่างไว้ให้พวกมันโลด
เดี๋ยวมันก็มาแล้วเดี๋ยวยกใส่อันตะกร้านั้นเลย เดี๋ยวนี้เรากินกัน
พ่อเอาอีกไหม
เอ้าก็ชอบกินเฉยเลยเนาะ
หนึ่งอยู่ เอาไว้ก่อน
มึงตักให้มันโดนอันนั้นดิ
อ้าวคุณฟอง
โดนอะไรข้างในอ่ะ
วันนี้ช่วยไม่กินหมูย่างนะ
อย่าให้ยาวให้อ่ะ
เออเออให้เขาให้เขาเออเออเออ
อืม
แม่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 
อืม
ชอบอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
เค้กมันเปรี้ยวป่ะฟอง
เออ เอาเค้กไหม
อืมโอ้โหอร่อยมาก อ่ะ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 
ฟองฟอง ฟองคนแอบไปฟอง
อืมอืม
ไป
อืม
อืมดูปาก
ฟองอ่ะ
วาย ดูปากดิ
อ่ะเรียบร้อยมือ
ยำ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 
ทิชชู่เปียกอ่ะนิ่มตรงนั้นน่ะตะกร้ามัน เออทิชชู่มาเลย
ไว้ อ้วนอ้วนแอะดิอ้วน
มันเล่นแล้วน่ะ
ไปหน้ามาเลย
จะเล่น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 
ว้าย
เฮ้ยมีหมีดูมีหมีด้วย
ตัดเค้กตัดเค้กตัดเค้ก
ไหนไหน
นี่เขามีกระทะอันนี้นะที่ใส่กระป๋องแก๊ส
เดี๋ยวกินใส่ อ๋อ
ถ้าจะกิน
โอ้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 
เอาออกเลย
โอ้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 
ล่วง
มันเห็นเช็ดชู่เปียก
อืม
มันกินเลยนะเนี่ยได้เห็นทิชชู่
คือเปียก
โอ้ลูกไอ้ป๋องมันงอนไอ้ป๋องอย่างจริงจังเลยมันไม่เอาเลยอะ มันกินกระดาษแล้วพ่อบีบกระดาษออกจาก
อะไร
หันไปได้แล้ว
ปาก
นะ
หันไปกลับได้แล้ว เอาฟองนะ
ตรงนั้นเนี่ยมันก็ตั้งหม้อ จุ่ม
เออซื้อมาให้มันเหลือ
ไปจับกระสือกันดีกว่าได้เงินตั้งล้านหนึ่ง
จะซื้อที่ไหน
ไม่ใช่กระสือ
ต่อข่าว ก็ตาคนนั้นเขาบอกว่ากระสือ
เอ อ
พวกนั้นก็พากันไปจับที่อะไรนะ
ที่ไหน
ลพบุรี
ไม่
เออ
ไม่ใช่ซะหน่อย
ยายคนนั้นน่ะน่าสงสาร